มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง วิ่งป่าราบยิ่งกว่าเจอผีปอบครับ ล่าสุดที่ชายแดนบึงตะกวน เกิดเรื่องฮาระดับตำนานที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การทหาร เมื่อทหารไทยเข้าเวรดึก จู่ๆเจอเงาตะคุ่มตะคุ่มกว่า 20 ร่างเดินดุ่มดุ่มเข้ามาในความมืด ตอนแรกก็นึกว่าผีทหารเก่าออกมาตรวจเวรตามตำนานที่เขาลือกัน แต่พอพี่ไทยตัดสินใจลองของกลับด้วยกระสุนจริง ปั้ง ปั้ง เท่านั้นแหละครับ ผีวงแตก วิ่งล้มลุกคลุกคลานชนิดที่ว่ารองเท้ายังไม่เก็บ ทิ้งเกลื่อนสนามรบไว้ดูต่างหน้า งานนี้สรุปแล้วไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่เป็นยุทธวิธี probing attack ที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า เบื้องลึกความฮาปนระทึกนี้เป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมขอวางเรื่องที่ดินทำเลทอง มาคุยเรื่องที่ดินอาถรรพ์ที่เพื่อนบ้านชอบแอบย่องเข้ามาตอนดึกๆครับ พี่น้องครับ ใครที่เคยไปแถวชายแดนตาพระยาจังหวัดสระแก้ว จะรู้ดีว่าบรรยากาศตอนกลางคืนมันวังเวงขนาดไหน โดยเฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างบึงตะกวนและบ้านคลองแผง ที่นี่ไม่ได้มีแค่เสียงลมพัดใบไม้แห้งนะครับ แต่มันมีประวัติศาสตร์เลือดทาอยู่ทุกตารางนิ้ว สมัยสงครามเขมรแดง ที่นี่คือทุ่งสังหารดีๆ นี่เอง มันเลยมีตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญในหมู่ทหารพรานครับ เรื่องทหารผี เขาเล่ากันว่า คืนเดือนมืดจะได้ยินเสียงรองเท้าคอมแบทเดินสวนสนาม ตึง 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 หรือเสียงเรียกชื่อจากในป่า ทหารใหม่ที่ไปเข้าเวรนี่ขนหัวลุกกันทุกคน แต่เหตุการณ์เมื่อคืนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สิ่งที่เดินเข้ามามันน่ากลัวกว่าผีครับ เพราะมันคือเงาปริศนาจำนวน 20 กว่าร่าง ที่พยายามจะแทรกซึมเข้ามาในเขตไทย จินตนาการตามนะครับ เวลาตี 2ตี 3เงียบสงัด ทหารพรานไทยเราซุ่มอยู่ในบังเกอร์ตามยุทธวิธี Elastic Defense หรือการตั้งรับแบบยืดหยุ่น จู่ๆ กล้องมองกลางคืนก็จับภาพกลุ่มคนประมาณหนึ่งหมวด เดินเลียงแถวเข้ามา ท่าทางลับๆ ล่อๆ ไม่เหมือนชาวบ้านหาของป่า วินาทีนั้น ทหารไทยเราก็ลังเลครับ คนหรือผีวะ เพราะพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่สีเทาที่เต็มไปด้วยกับระเบิด คนสติดีๆ ที่ไหนจะมาเดินเล่น หรือจะเป็นกองร้อยวิญญาณของค่ายปักธงชัยที่เขาเล่าขานกัน ความตึงเครียดพุ่งปรี๊ดครับ นิ้วชี้แตะโกรงไกเตรียมพร้อมปะทะ แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพ เราต้องพิสูจน์ทราบก่อนครับ เจาะลึกตำนานความหลอนแถวนี้หน่อยครับ พื้นที่บึงตะกวนเนี่ย ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าป่าช้าแตก เพราะสมัยก่อนศพทหารเขมรแดงตายเกลื่อนจนฝังไม่ทัน เรื่องเล่าปากต่อปากมันข้ามฝั่งไปถึงหูทหารกัมพูชารุ่นใหม่ครับ ว่าที่นี่เจ้าที่แรง ใครเข้ามาไม่ดีมีอันเป็นไป พอพี่แกเดินดุ่มๆเข้ามาตอนตี 3เจอเสียงกิ่งไม้หักดังเปรี้ยงเท่านั้นแหละครับ จินตนาการมันเตลิดเปิดเปิง คิดว่าผีทหารรุ่นปู่มาทวงวิญญาณ ความกล้าหาญที่พกมาเต็มกระเป๋า หายวับไปกับตา เหลือแต่ความกลัวสุดขีด
พอเงานั้นเข้ามาในระยะยิงหวังผลผบ.หมวดไทยตัดสินใจเด็ดขาด ตะโกนถามไม่ได้เดี๋ยวเผยตำแหน่ง เลยส่งสารเตือนด้วยลูกตะกั่วแทน ปั้ง ปั้ง เสียงปืนดังสนั่นก้องป่า ไม่ใช่การยิงเพื่อฆ่านะครับ แต่เป็นการยิงเตือนตามกฎการปะทะ ผลลัพธ์คืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าเป็นผีมันต้องหายวับ หรือพุ่งเข้ามาหลอกใช่ไหมครับ แต่นี่วงแตกครับ เสียงร้องโวยวายดังลั่นฟังไม่ได้ศัพท์ เงาทั้ง 20 ร่างวิ่งกระเจิงไปคนละทิศละทาง บางคนลื่นไถลตกลงไปในคูน้ำ บางคนสะดุดรากไม้ล้มลุกคลุกคลาน สภาพนี่ดูไม่จืดเลยครับ ความน่าเกรงขามแบบทหารหายวับไปกับตา เหลือแต่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดแบบตัวใครตัวมัน แม่ ผีไม่มีหรอกครับงานนี้ แต่คนขวัญอ่อนนะมีเยอะ วิเคราะห์ท่าทางการเดินของหน่วยนี้ บอกเลยว่าสอบตกวิชายุทธวิธีครับ ปกติการลาดตระเวนแทรกซึม ต้องเดินแบบย่องเบา ทิ้งระยะห่างกัน 5-10 เมตร เพื่อโดนซุ่มโจมตีจะได้ไม่ตายหมู่ แต่นี่เดินเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนเหมือนลูกเป็ดเดินตามแม่ พอเจอเสียงปืนนัดแรกปุ๊บ ชนกันเองล้มระเนระนาดครับ คนหน้าเบรก คนหลังชน คนกลางสะดุดรากไม้ สภาพดีดูไม่จืดเลยครับ นี่มันไม่ใช่ทหารอาชีพแล้ว แต่มันคือคณะตลกคาเฟ่หลงป่าชัดๆ พอรุ่งเช้า ทหารไทยเราเข้าไปเคลียร์พื้นที่ เจอหลักฐานเด็ดที่ทำเอาขำกากเลยครับ มันไม่ใช่ปลอกกระสุน หรือแผนที่ลับ แต่มันคือรองเท้าครับ มีทั้งรองเท้าแตะ รองเท้าคอมแบททิ้งไว้เกลื่อนกลาด คิดดูสิครับ ว่าต้องรีบขนาดไหน ถึงยอมวิ่งตีนเปล่าฝ่าดงหนามกลับบ้าน ในทางจิตวิทยาการทหาร นี่คือสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ทางจิตใจอย่างยับเยินครับ มันสะท้อนว่าทหารชุดนี้ ขวัญเสียและขาดระเบียบวินัย หรือ discipline ขั้นรุนแรง แค่เจอเสียงปืนเตือนก็สติแตกแล้ว ถ้าเจอของจริงจะเหลือเหรอครับ มาดูของกลางที่ทิ้งไว้ รองเท้าคอมแบทที่เก็บได้เนี่ย สภาพเยินมากครับ พื้นหลุด ส้นเปิด บางคู่เป็นรองเท้าแตะช้างดาวด้วยซ้ำ มันฟ้องถึงงบประมาณกองทัพกัมพูชาที่แร้นแค้นครับ ทหารชั้นผู้น้อยไม่มีแม้แต่รองเท้าดีๆใส่เดินป่า พอต้องวิ่งหนีตายในสภาพดินโคลนดูด รองเท้าห่วยๆพวกนี้มันเลยหลุดคาตีน กลายเป็นหลักฐานชั้นดีที่ประจานความยากจนของกองทัพให้โลกเห็น ว่าผู้นำเสวยสุขบนความทุกข์ของลูกน้องขนาดไหน มาดูในเชิงวิชาการทหารกันหน่อยครับ สิ่งที่เขาทำเรียกว่า probing attack หรือการรุกเพื่อหยั่งเชิง วัตถุประสงค์คือ 1. ทดสอบความตื่นตัวของทหารไทย 2. หาจุดอ่อนของแนวรับ 3. ดูปฏิกิริยาการตอบโต้ เขาหวังจะยั่วยุให้เราเปิดเผยตำแหน่งปืนกล หรือให้เรายิงถล่มด้วยอาวุธหนัก เพื่อจะเอาไปฟ้องโลกว่าไทยรังแก แต่แผนแตกครับ เพราะทหารไทยเรานิ่งและแม่น เราไม่บ้าจี้ระดมยิงจนหมดแม็ก แต่เรายิงแค่2นัดเพื่อบอกว่า กูเห็นมึงนะ แค่นั้นแหละครับข้าศึกก็ไปไม่เป็นแล้ว นี่คือความเหนือชั้นของกองกำลังบูรพาที่ผ่านสมรภูมิมาโชกโชนครับ
สิ่งที่เจ็บปวดกว่าลูกปืน คือเสียงหัวเราะของทหารไทยครับ ลองนึกสภาพทหารกัมพูชาที่กำลังหนีตายสิครับ มันทั้งอาย ทั้งกลัว ทั้งเจ็บใจ การถูกศัตรูหัวเราะเยาะใส่หน้าแบบนี้ มันทำลายขวัญกำลังใจได้ชะงัดนักแหล่ กลับไปเล่าให้ใครฟังก็อายเขาครับงานนี้ สุดท้าย เหตุการณ์คืนนี้จะกลายเป็นทรมาหรือแผลใจฝังลึกให้ทหารชุดนี้ไปตลอดชีวิตครับ ทุกครั้งที่เห็นความมืด ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงปืน เขาจะนึกถึงภาพคืนที่วิ่งหนีตายที่บึงตะกวน ความกลัวนี้จะถูกเล่าต่อๆกันไปในค่ายทหารกัมพูชา ปากต่อปาก ยิ่งเล่ายิ่งน่ากลัว จนไม่มีใครกล้าอาสาสมัครมาเดินลาดตระเวนแถวนี้อีก นี่คือชัยชนะทางจิตวิทยาที่ไทยได้มาฟรีๆ โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยครับ วิเคราะห์บทสรุปของเรื่องนี้ เหตุการณ์บึงตะกวนสอนให้รู้ว่าของจริงน่ากลัวกว่าผีครับ คุณอาจจะหลอกตัวเองด้วยคลิป TikTok หรือโฆษณาชวนเชื่อว่าทหารคุณเก่งกล้า แต่ในสนามรบจริง วินัยและใจคือตัวชี้วัดครับ การมาเดินดุมๆแถวชายแดนไทยตอนดึกๆ อย่าหาทำ เพราะทหารไทยเราไม่ได้มีแค่พระเครื่องดี แต่เรามีนิ้วที่ไวและเป้าที่แม่น เดี๋ยวจะไม่ได้กลับไปเป็นคน แต่จะได้เป็นตำนานผีเฝ้าชายแดนเพิ่มอีกหนึ่งศพครับ สุดท้ายนี้ผมขอชื่นชมทหารพรานและกองกำลังบูรพาทุกนาย ที่ตื่นตัวตลอด 24 ชั่วโมง ไม่หวั่นแม้แต่ภูตผีปีศาจพวกคุณคือรั้วของชาติที่แข็งแกร่งที่สุดครับ ส่วนเพื่อนบ้านถ้าจะรบก็มาดีๆ อย่ามาทำตัวลับๆ ล่อๆ แบบนี้ เดี๋ยวจะเจอลูกยาวเสิร์ฟเป็นอาหารเช้าแบบไม่รู้ตัวนะครับ ขอบคุณครับ สรุป 4 ประเด็นสำคัญครับ 1. เงาปริศนา ทหารกัมพูชา 20 นายพยายามแทรกซึมเข้าบึงตะกวนยามวิกาลสร้างความสับสนว่าคนหรือผี 2. ลองของ นี่คือยุทธวิธี probing attack เพื่อทดสอบแนวรับและปฏิกิริยาของไทย แต่ล้มเหลวเพราะขาดการเตรียมใจ 3. ผีวงแตก ทหารไทยยิงเตือนตามกฎ ROE ส่งผลให้ข้าศึกแตกตื่นหนีตายทิ้งรองเท้าไว้เป็นหลักฐานความพ่ายแพ้ 4. ขวัญกำลังใจ เหตุการณ์นี้สะท้อนความพร้อมรบที่ต่างกัน ทหารไทยมีวินัยและสติมั่นคง ส่วนฝ่ายตรงข้ามขาดขวัญกำลังใจอย่างรุนแรง ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ